Nolsyln YT ครับผม PremierLeague ซีซั่นหนึ่งดุดันไม่เกรงใจใครที่ Nolsyln วิชั่นนะผมดูแล้วอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะเจอกัน วันนี้ผมมาเจอกับ Liverpool ผมเป็น Liverpool ผมเปิดบ้านที่ Nolsyln YT ผมในสนามแอนฟิลด์ครับผมซึ่งเป็นบ้านของ Liverpool จริงๆครับผมนะต้องบอกเลยว่าแมตช์ที่แล้วผมที่เจอ Liverpool ไปก็แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะผมนะซึ่งเป็นประตูที่เยอะมากๆผม มาดูกันว่าเกมนี้ผม Nolsyln YT สามารถแก้เกมได้หรือเปล่าผมเนื่องจากว่าแมตช์นี้รับประกันเลยว่า Liverpool ต้องเอาตัวจริงลงทุกตัวแน่นอนนะผมนะ แหมต้องบอกเลยว่า Liverpool ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวและก็น่าเกรงขามจริงครับผมนะ แต่ Nolsyln YT แล้วก็ไม่เคยแพ้ทีมยักษ์ใหญ่เลยครับผมนะตั้งแต่เล่นมาครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ครับผมนะ ที่ผ่านมาในครึ่งเวลานี้ไอ้ที่ครึ่งแมตช์นี้ก็เพิ่งชนะแมนซิตี้มาก็ต้องได้รับชัยชนะ เหมือนกันครับผม ทีมยักษ์ใหญ่อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับ Nolsyln YT นะครับผมนะเป็นสตูดิครับผมไปที่โกเมสครับผม โกเมสต่อไปที่ชาชิลี่ครับผม สตูดิครับผมสตูดิยังไงโอ้โหพี่โซโหเป็นพี่นาสือผมหลุดขวามาอย่างงี้ผมเป็นวันได้ไล่บอลไปพี่นาสือหาจังหวะต่อไปที่พี่โตผมพี่โตต่อไปที่พี่นาสือผมยังไงพี่นาสือผมหาจังหวะไม่ได้ผมนะเทิร์นไปที่พี่สลาเตโกเมสเคลียร์ไปก่อนผมเป็นบอลของพี่เทผม พี่เอกโซโหผมยังได้ผมต่อไปที่พี่โอ้ยังได้ผมเป็นแชมเบอร์เลนผมเตียโก้ไปที่สตูดิครับผมสตูดิต่อไปที่เฟอร์มิโนผมชิงเล่นกับสตูดิแล้วผมหาจังหวะไล่ล็อกแล้วก็ยิงโอ้โห เฉียบคมจริงๆครับผมสตูดิครับผม โอ้โหยิงด้วยเท้าซ้ายครับผมนะโอ้โห และซัดแบบเต็มข้อจริงๆครับผมนะแม่แทบจะนอกกรอบเขตโทษอยู่แล้วผมลูกเมื่อกี้นะครับ อลิสันเบเกอร์ผมนะแม่ โอ้โหยอมจริงๆครับผมนะ แกซัดได้เต็มข้อจริงๆครับผมนะ
Sometimes it pays off not to think
แม่เจนคอปนี่แกรับประกันจริงๆผมว่าลงเป็นตัวจริงไงก็ต้องได้ประตูผมนะสตูดิชครับผม ดูว่าผมรูปภาพช้าจริงเป็นเตียโก้ผมไล่บอลสุดจริงๆครับผมเป็นเฟอร์มิโนผมต่อบอลแต่ว่ามันจะพลาดผมพี่ต๊อปปี้ ซัดเต็มข้อจริงๆครับผมมาเต็มตาข่ายผมลูกนี้ผมจากสตูดิชครับผม โอ้โห เป็นเฟอร์มิโนผมชิงไปผมแต่ว่าพี่ต๊อปปี้หลงเรียบร้อยแล้วผม ซัดเต็มข้อครับผมสตูดิช โอ้ยยิงได้เฉียบคมจริงๆครับผมนะยอมจริงครับผมลูกนี้แม่กองหลังรั่วหมดแล้วผมนะจังหวะนี้มาเลยไปที่เฟอร์มิโนผมเตียโก้กันตาล่าผมต่อไปที่สตูดิแล้วผมได้จังหวะได้ซัดโอ้โหชนเสาผมแม่ลูกแรกไปลูกสองจะเอาอีกแล้วผมสตูดิครับผม โอ้โห แกได้ซัดเดียวผมแต่ว่ามันชนเสาเท่านั้นเองครับผมนะเกือบโดน สองศูนย์ ครับผมโนซินไวทีนะครับ แทงไปที่พี่นัทปิ่นโตจากกาบซ้ายขึ้นไปผมแต่ว่า กรรมการเป่าล้ำหน้าไปก่อนนะครับผมนะ แม่โอ้โหถือว่าล้ำครึ่งตัวครับผมนะลูกนี้เป็นสตูดิโอครับผมชาชีจ่ายมาไปที่ฟอร์มิโนดีหลังไปที่เตียโก้ตราได้ซัดโอ้โห เกือบเข้าเสาสองครับผมเตียโก้ แหม
That's a little unfortunate.
ได้ชิงกันสามประสาน คนจริงๆผมใช้ที่ต่อไปที่ส
He had a lot of people worried there.
ตูดิโอผมตีดไปที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนตอกส้นไปที่เตียโก้ได้ซัดเต็มข้อเท้าซ้ายโอ้โห แม่เกือบไปแล้วอีกแล้วผมนะ ถือว่าดูยังมาไอ้ว่า Nolsyln YT เห็นพี่นะสืบแทงไปที่พี่เอกโซโหผมยังไงพี่เอกโซโหหาจังหวะผมตราบกราบขวาขึ้นไปผมคอร์ดไปโอ้โหงามๆลูกนี่เป็นโอ้โหแต่เป็นวานไดผมเคลียร์ไปก่อนอีกแล้วผมนะ
And he heaves it forward.
วานไดนี่ถือว่าถึงเร็วกว่าจริงๆครับผมนะลูกเมื่อกี้เป็นบอลของพี่นาเสือผมยังไงผมหาจังหวะขวาสุดไปที่พี่เท่ผม พี่เท่ผมยังไงแทงไปที่โอ้โหพี่นเป็นโตแต่ว่าติดโกเมสนะผม
Oh, well defended. That had
ต่อไปที่พี่สละต่อไปที่พี่โตผมดีดขึ้นไป ที่พี่บี้ผม
out to the left it goes.
แต่ว่า
Oh, he's not going to get that
มันจะไม่ถึงบอลนะผมลูกนี้
from being a...
อืมแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกผมเป็น Liverpool ผม
Be the final action of the first half.
นะ นำไปก่อนรวมหนึ่งประตู ต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกผมไป
So there you have it.
เจอกันครึ่งสองนะครับ
High sport half of football, but one that still had it.
โครนเจอกันครับ มาเจอกันที่ครึ่งสองผมพี่เป็นโตผมเปิดพี่อีกโซโห ผม
Here we go again.
พี่จิโน่ซีดันเทิร์นโอ้โหต่อไป
They may have to tweak their, their setup first.
ผมเป็นพี่ อิสระต่อไป ที่พี่จิโน่ผมยังไง
If they don't grab an early goal in this second half,
พี่จิโน่เหมือนจะหลุดมา เดียวๆอย่างนี้ผมเป็นยังไงซีดันเทิร์นโชว์อีกแล้วผม
they can't hold back though. He's got away.
ยังไงผมพี่จิโน่ต่อไปที่พี่อิสระโยนข้ามไปที่พี่โตได้ ตอกลงไปที่พี่ทินมูเลยจังหวะนี้ได้ซัดโอ้โห
Now can he finish? And it's one!
ตีไข่แตกผมจากพี่ทินมูที่ลงมาเป็นตัวสำรองครับผมนะ
Sparked straight into life.
โอ้โหลงมาปุ๊บ ได้ยิงปั๊บผมโอ้โหสับแหลกผมนี่เป็นการล้อเลียนท่าเฟอร์มิโน่นะครับแหมแกน่าจะโกรธหน้าดูผมเฟอร์มิโน่นะครับ
An exhibition in how to finish with a minimum of fuss.
โอ้โห สุดยอด จริงครับผมนะ แม่พี่จิโน่แกก็เล่นท่าซะเยอะเชียวผมลูกเมื่อกี้นะเกต้าเริ่มเรียกเพื่อนแล้วผมยังไง
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
แหม ถือว่า
That's how you make an impact as a sub forward.
ใช้โอกาสสามสี่คนตรงนั้นผมได้ดีจริงๆผมได้เล่นครบทุก
Most times you can impose a freshness and energy to best effect.
คนนะผมนะ ผมพี่จิโน่ผมแกเอาซะวันไดหลงเลยผมซีดันเทิร์นโชว์ไปผมเป็นพี่ไทยไปที่พี่นาบิโตผมจับนิดนึงดีดหลังครับผมไปที่พี่ทีมูแล้วปั่นงามๆผมนะ
What an introduction.
แม่ถือว่าอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าถือว่าใช้เซนส์ในการปั่นให้ดีจริงๆผมดูว่าผมพี่นาบิโตได้จับแล้วก็ดีดหลังคืนเพื่อนเบาๆผมพี่ทีมูได้คิดนิดนึงแล้วก็ค่อยยิงครับผมนะโอ้โห มีจังหวะได้คิดตกแต่งบอลลูกนี้ผมแม่สับแหลกสับแหลกสับแหลกครับผมนะโอ้สุดยอดจริงครับผมพี่ทีโมผมนะถือว่าทำประตูได้ดีครับผมนะลงมาปุ๊บได้ยิงปั๊บผมตีไข่แตกครับผมหนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผม
And that has added time from which the boss is hoping for a reaction.
เป็นพี่จีโน่แล้ว ผม หลุดมาเดียวอีกแล้วผมพี่จีโน่ผมโดนกับวันไดครับผม เหมือนพี่จีโน่จะโดนดักบอลผมเป็นพี่เทผมต่อไปที่พี่โซโหผมพี่เอกโซโหยังไงผมหาจังหวะ เปิดเข้าในไป
Striding forward, facing goal.
จังหวะ โกเมสยังได้ ผมแต่ว่าเหมือนจะเคลียร์
It's a brilliant interception.
ไม่ขาดไปที่พี่จีโน่ไปที่พี่ทินมูผมยังไงพี่ทินมูอีกแล้วผมได้
Big chance.
ซัดโอ้โห
Going for goal!
เรียบร้อยครับผมนะสองต่อหนึ่งไปแล้วผมโอ้โหตะโกนแล้วพี่ทินมูผมสะใจจริงๆครับผมนะ
It's a goal! They've done it! It was coming! They have their reward!
โอ้โห สองต่อหนึ่งแล้วผมยิงสองประตูพี่ทินมูผม แม่เกมนี้มีลุ้นแฮตท ริกอยู่แล้วพี่ทินมูผม
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
ตัวสำรองที่ลงมา โอ้โห ถือว่าทำเกมนี้จริงๆผมดูว่า ผมนะ
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
เป็นโจ โกเมสผมที่เคลียร์ไม่ขาดเหมือนพี่จีโน่ผมเข้ามาพี่ตามินโตผมตอกส้นคืนไปอีกแล้วผมในจังหวะคิดนิดนึงแล้วก็ดีดคืนงามๆผม แม่ถือว่าจริงเล่นทางจริงกับพี่ทีมูผมดูว่าผมพี่จีโน่ต่อผมนะพี่นบินโตผมรู้ว่าเพื่อนจะได้ยิงก็ผมได้จับนิดนึงแล้วก็ได้ ดีดเบาๆขวาขวาผมลอดช่องไปเลยผมแทบจะสิงคโปร์อยู่แล้วผมพี่ทีมูผม ยิงไปแล้วผมสองประตูเพิ่งลงยังลงมาไม่ถึงสิบนาทีครับผมนะโอ้โหแกเอาจริงๆครับผมนะสุดยอดไปเลยผมสองประตูต่อหนึ่งครับผมแชมเบอร์เลนผมไปพี่เตียโก้สิวะเตียโก้คันตาลาโตดมาโอ้โหแต่เป็น เกือบผมชายชิลี่จะเทคโมผมแต่พี่แจ๊บโมเป็นที่ซาร่าผมได้จังหวะซัดโอ้โหยังเซฟผมแหมพี่แจ๊บโมยังเซฟผมเคลียร์ไปก่อนผมพี่ซาร่าได้ซัดโอ้โหเป็นสตูดิโอได้โบกซ้ำยังจับได้อยู่ผมพี่แจ๊บโมผมจานเจผมต่อที่พี่เทผม พี่เทยังไงผมหาจังหวะไปที่พี่จีโน่ผม แทงคืนไปที่พี่จีโน่อย่างนี้ยังไงผมหาจังหวะวันไทยผมสกัดไปก่อนแต่ว่าสกัดไปก่อนแต่ว่าพี่เทผมดีดขึ้นมาที่พี่เจไม่ตูยังไงผมหาจังหวะให้เพื่อนแล้วก็ได้ซัดโอ้โห แฮตทริกเรียบร้อยผมพี่ทีโมผมนะแม้และลงมาอีกแล้วผมนะ ได้อีกประตูหนึ่งผมแฮตทริกไปเลยผมพี่ทีมูผมตัวสำรองผม แหมพอได้เล่นจริงๆแกเอาใหญ่ผมเลยพี่ทีมูนะครับ ซัดไปไม่เกรงใจ Liverpool จริงครับผมสามประตูไปแล้วผมนะแหม ลงมายังไม่ถึงสามสิบนาทีผมแกก็ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเรียบร้อยผมนะ แหมเป็นวันได้เองครับผมต้องพลาดลูกนี้ผมนะแกยิงเคลียร์พลาดผมพี่เทผมคืนไปที่พี่โตผมแก คืนหลังไปที่พี่ทีมูได้ซัดโอ้โห แหมยอมใจผมลูกนี้แหมยิงสักขี้แตกครับผมโอ้โหตีไปที่พี่ทีมูได้ซัดโอ้โห เต็มข้อจริงครับผมนะลูกนี้ แหมได้สไลด์กับเพื่อนนะผมสุดยอดจริงครับผมนะลูกนี้ แฮตทริกไปแล้วผมพี่ทีโมผมนะ โอ้โหแล้วจบครึ่งเรียบร้อยผมเป็น Nolsyln ที่ผมชนะคาบ้านนะผมนะชนะในบ้านของ Liverpool นะครับสามประตูต่อหนึ่งครับผมแหมได้บอลกลับบ้านผมพี่ทินหมูผมเป็นนักเตะคนแรกครับผมที่ Nolsyln YT ครับผมนะเล่นในเซอร์ Nolsyln YT ผมที่ได้แฮตทริกครับผมคนแรกเลยครับผมพี่ทินหมูนั่นเอง แหมสุดยอดจริงครับผมนะ ขึ้นมาเป็นนาทีหกครับผม